นะฮะแวะกินกาแฟกันก่อน ตอนนี้อยู่มอเตอร์เวย์แล้ว บาย เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ไป ได้ช่องตัดแล้วเดินทางต่อ Let's go คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ โอ้ ถึงแล้วทุเร ถ่ายเก็บบรรยากาศริมทะเลนะฮะ ชิบหาย ฝน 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 แต่ถามว่าอากาศดีไหมมันก็ <coughs> อากาศดีนะ ชอบ มันไม่ร้อนดี ถึงห้องพักแล้วเอ้ย โอ้ยอยู่นะดีอยู่ อันนี้คืออะไร ดูห้องน้ำ อ๋อห้องน้ำจะอยู่ โต๊ะพูลวิลล่านะครับ เฮ้ย เล่นวันนี้แหละ โดนแน่ๆ เฮ้ยเป็นครัว หมู่บ้านใหญ่อยู่แล้วนะ ก็มีห้องน้ำข้างล่างเหรอ อ๋ออันนี้ห้องมีห้องเลยเฮ้ยเล่นอันนี้ดีกว่า มีชั้นสองด้วย ใหญ่อยู่นะ โอ้โหอันนี้สวย ชอบอันนี้ เฮ้ย สามชั้นเลยเหรอ
จองห้องนี้แล้วนะ
สามชั้นเลยเหรอ
เออข้างบนเป็นห้องข้างบนเป็นที่ชมวิวสวยมาก
<laughs>
มันคือห้องเดียวที่มีจากุซซี่
ดูชั้นสามชั้นสามเป็นอะไรอะพี่
จุดชมวิว
อ๋อโอเค ขอดูหน่อย โอ้ว้าว ชมวิวครับตอนนี้ ชมวิวฝนตก สวยจริง ไปซื้อของกินกันดีกว่า มาซื้ออาหารทะเลกันที่ตลาดลานโพ น่าจะใหญ่ รถโคตรจะเยอะ ฝนตกด้วยฮะอากาศดีทุกคนดู โอ้โห ทุกคน ของกินเขาดูน่ากินมาก มองหน้า ดูบรรยากาศร้านดิทุกคน มองช้าคาเฟ่ลองมากันนะ บรรยากาศร้านก็ดีอยู่